จอไมล์รถ Honda จอไมล์รถ Honda รุ่นแจ๊ส ภาษาที่เขาเรียกกันคือรุ่นแจ๊ส GK GK จอใหญ่ดีเหลือเกิน อาการที่เจอเสียนะครับ ที่เจอเสียก็คือจอตรงนี้ครับ ชอบเสีย ติดบ้างไม่ติดบ้าง มองเกอะไรก็ไม่รู้ครับ กระพริบปุ๊บวับปุ๊บวับ เอามาให้ร้านซ่อมทำไมซ่อมได้นะครับ ซ่อมแล้วหายขาด ขาดแน่นอน ซ่อมได้ซ่อมจบ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ จากร้านซ่อมทำไม นี่นะครับแจ๊ส GK เราลองไฟได้เห็นไหมแล้วเนี่ยนี่อันนี้คือสภาพสวยๆ เดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมแล้วไฟเฟยโชว์ ครบ อันนี้ช่องบอกเกียร์นะอันนี้คือเรามาลองมันก็จะกระพริบเป็นตัว N นี่แหละ ถ้าอยู่ที่รถก็จะเป็นตัว P ตัว R ตัว D ก็ว่าไป นี่ครับซ่อมได้แล้วนะครับ เห็นไหมเล่า สวยงามวิบวิบวับวับ
ลองไหม
นี่เราก็ เดี๋ยวเราจะชำแหละให้ดูนะว่าการแกะหน้าจอเป็นไงอันดับแรกก็ ถอด กระจกออกมาก่อนนี่อันนี้คือเนื้อในของมัน เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ แต่เวลาถอดต้องระวังหน่อยนะมันจะมี นี่มีแจ็คสายไฟอยู่อ่ะ เนี่ยครับ มีแจ็คสายไฟเวลาแกะด้านหลังก็ อย่ากระชากนะ เดี๋ยวตรงนี้พัง เนี่ยต้องระวัง แกะได้แกะง่ายก็เอามาซ่อมนะครับจากร้านซ่อมทำไม